ครับทุกคนวันนี้มาซื้อ ก้อยซื้อลาบของเราเมื่อนี้ครับผม ก้อยลาบแซ่บๆครับอยากกินอยากกินครับผม ให้เพื่อนๆได้ชมกันครับจะอยู่ฝั่งตรงข้ามของบิ๊กซีนะครับ โอเคซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ไปกันต่อครับ จัดมาเรียบร้อยก้อยลาบของเรา ครับโอ้ก็5 โมงแล้วรถก็เริ่มเยอะแล้ว ครับ ก็เริ่มเยอะแล้วเดี๋ยวไปหาผลไม้ให้เด็กๆมันก่อน หาผลไม้ให้เด็กๆมัน วันนี้วันพระ เดี๋ยวซื้อแตงโมดีกว่า ซื้อแตงโม เอาแตงโมชิ้นหนึ่งซื้อแตงโมไปให้เด็กๆก่อนครับ โอเคซื้อแตงโมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็ไปดูอย่างอื่น ครับผม ไปดูอย่างอื่น หวาน ของหวานของเราครับ ช่วงนี้ก็คนยังไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่า คนทำงานประจำเขาก็ยังไม่เลิกกลับมา ครับผม สักพักก็จะเยอะจะเต็มเลยครับ ครับผม ครับเขาก็จะเต็มเลยแถวเนี้ย คนก็จะมาซื้อกันเยอะ ช่วงนี้ก็เขาเพิ่งก็ลงมาวางขายใหม่ๆครับกับข้าวก็มาขายใหม่ๆ เดี๋ยวไปดูหวานเราไปดูหวานของเรา ครับ ไปดูหวานของเราหน่อย ครับเนี่ย หวานของเรา จะมีหลายอย่าง มีหลายอย่างให้เพื่อนได้ชม ครับ เหนียวถั่วดำชุดหนึ่ง ครับผมเหนียวถั่วดำชุดหนึ่ง ชีวิตขาดหวานไม่ได้ ครับโอเคครับทุกคน งั้นคลิปนี้ก็ขอจบ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม